สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Biztalk Gadget จะมารีวิวเจ้านี่ครับแว่น VR MR นะครับ PICO โฟร์ Ultra นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการบอกสเปคต่างๆเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงตัวฟีเจอร์ต่างๆที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวมากขึ้นนะครับ หรือแบบอะไรที่มันยังเป็นข้อสังเกตอยู่เนี่ยก็หลังจากได้ลองเล่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างนะครับแล้วก็ตรงไหนเนี่ยที่เขาทำมาได้ถูกทางแล้ว แล้วก็ตรงไหนเนี่ยเราอยากให้เขาพัฒนาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาได้ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่กันก่อนดีกว่านะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แว่น VR เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่ามันมีความเป็น MR เข้ามาด้วยนะครับ หรือว่า Mixed Reality นั่นเอง ก็คือว่าการที่เขาใส่ตัวกล้องมองออกมาให้อีกสองตัวเนี่ยซึ่งก็เรียกว่ากล้องมองทะลุสีนะครับผมให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซล สอง ตัวเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะปรับโหมดจาก Immersive ปกติที่มันเป็น VR ก็คือว่ามีฉากอยู่รอบๆเราใช่ไหมครับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเรากดปิดได้ พอปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสภาวะแวดล้อมในห้องเราเลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ มองเห็นทางได้เวลาเราเดินในห้องเราเนี่ยก็ไม่เตะไม่ไปชนอะไรนะครับ ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ การที่มันพัฒนามาจากรุ่นก่อนเนี่ยถือว่าตัวนี้ทำได้ดีทีเดียวครับผม ส่วนต่อมาก็คือการใช้มือบังคับนะครับผมอ่ะก่อนอื่นต้องให้ดูกันก่อนว่าปกติแล้วเวลาเราเล่นพวก VR เนี่ยเราก็จะต้องมีจอยสติ๊กสองอันถูกไหมครับ ในการที่แบบบังคับแบบกดเลือกกดนู่นกดนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีปุ่มต่างๆอะไรพวกเนี้ยแต่ทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้มือในการที่บังคับแทนได้นะครับผม การควบคุมเนี่ยมันจะทำได้สี่รูปแบบก็คือ รูปแบบแรกก็คือการคลิกครับ ก็คือว่าเราจะใช้วิธีการบีบนิ้วเข้าหากันนะครับผม หรือว่าเราจะสามารถถ่ายคอนเทนต์หรือว่าถ่ายฟีดเนี่ยก็คือบีบนิ้วค้างแล้วก็เลื่อนมือขึ้นลง ปัดขึ้นปัดลงแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นการที่จะ scroll หน้าได้นะครับ อย่างที่สามก็คือการกลับมาหน้า home เนี่ยก็ง่ายๆครับก็คือการกำมือค้างไว้สักระยะหนึ่งครับแล้วก็แบมือออก อะไรที่มันเปิดไว้เนี่ยมันก็จะปิดหมดแล้วก็กลับมาอยู่หน้า home เหมือนเดิมนะครับส่วนสุดท้ายก็คือว่าการ recenter หรือก็การทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ใช้วิธีการกำมือแล้วก็หมุนกำปั้นของเราเนี่ยเราก็กางออก แต่ก็การใช้มืออย่างที่บอกครับมันยังมีข้อจำกัดครับว่ามันเป็นการทำงานในส่วนของการใช้งานแบบ basic มากๆ ก็คือแค่ touch แค่กดเข้าไป แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปเล่นอย่างอื่น เช่นเล่นเกมอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องพึ่งตัวจอยสติ๊กสองตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เกมเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีการควบคุมด้วยแบบการกดการอะไรแบบนี้ครับ มันยังต้องใช้จอยสติ๊กอยู่ครับผม แล้วก็อีกนิดนึงครับ คือถามว่าเวลาเราเอานิ้วมาควบคุมเนี่ยมันยากไหม จริงๆ ผมจะบอกว่าแรกๆยากมากเลย กว่าเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องแบบจิกนิ้วยังไงบีบเข้ามายังไงเนี่ย แรกๆก็มีปัญหานิดนึงครับ แต่พอเราจับจุดมันได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ smooth ครับ ถือว่าใช้งานได้ไม่ยากเลยครับผม อีกสิ่งหนึ่งครับยังอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ นอกจากมันจะมีกล้องเป็นแบบมองทะลุสีมานะครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาใส่ตัวกล้องที่แบบถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ เป็นเป็น Spatial Video เลยนะครับ ซึ่งสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่ สองพันสี่สิบแปดคูณหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก พิกเซลเลยนะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ยก็ถ่ายได้ถึง หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่านอกจากมันจะถ่ายวิดีโอได้เองแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้มันยังเล่นไฟล์ที่เป็น Spatial Video เนี่ยที่ถ่ายจาก iPhone สิบห้า Pro ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือทั้ง Pro Max หรือว่า iPhone สิบหก ทั้ง สี่ รุ่นที่เปิดตัวครั้งนี้แล้วถ่าย Spatial Video เอามาโยนในตัวเครื่องนี้มันสามารถเล่นไฟล์นั้นได้ครับผม มาต่อกันที่ตัวแอปพลิเคชัน PICO Connect นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแอปที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อตัวแว่นตัวนี้นะครับ ตัวแว่นตัวนี้กับคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ หรือว่าแท็บเล็ตพวกนี้วิธีใช้ก็ไม่ยากครับ ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปโหลดตัวโปรแกรม PICO Connect เนี่ยมาลงในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือเราก่อนนะครับ แล้วก็โหลดเข้ามาในแว่นเช่นกัน จากนั้นก็พอติดตั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดแอปที่ตัวปลายทางก่อนก็คือเปิดที่คอมพิวเตอร์ก่อนหรือว่าเปิดที่มือถือก่อนนะครับ เปิดค้างเอาไว้ เสร็จแล้วเรากลับมาที่แว่นเนี่ยพอกด Connect เนี่ยมันก็จะเจออุปกรณ์ครับ หลังจากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อ ทีนี้ไอ้หน้าจอเดสก์ท็อปหรือว่าหน้าจอมือถือเนี่ยมันก็จะมาโผล่ในหน้าจอของตัวแว่น PICO ตัวนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะเลื่อนตัวหน้าจอเนี่ยไปอยู่ไหนก็ได้ หรือก็ควบคุมได้ด้วยครับ คือใช้ตัวจอยสติ๊กเนี่ยในการแบบสมมติเราเปิดเบราว์เซอร์ในหน้าคอมอยู่เนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ไปกดทำงานเบราว์เซอร์ได้นะครับ รวมถึงจะเปิดเบราว์เซอร์ของตัว PICO มาอีกอันหนึ่งแล้วก็ทำงานแยกกัน เอาหน้าจอมือถือขึ้นมาดู ก็ทำได้อีก และอย่างที่บอกครับพอแว่นเนี่ยมันมีกล้องมองทะลุสีใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เราใส่แว่นแล้วก็มองคอมพิวเตอร์เราได้ ขณะเดียวกันเราก็เอาจอคอมพิวเตอร์เราออกมาได้ แล้วเราก็ใช้แค่แป้นพิมพ์อย่างเดียว เราก็ดูที่หน้าจอที่มันออกมาจากตัวแว่นเนี่ยทำงานได้ทำอย่างอื่นก็ได้ โดยที่ไม่ต้องถอดแว่นเลยครับผม แต่การเชื่อมต่อกับคอมเนี่ยตรงนี้ผมต้องบอกว่าพื้นที่เองก็มีส่วนนะครับ คนที่แบบมีพื้นที่โล่งหลังหน้าจอคอมเนี่ยระยะของวัตถุที่อยู่หลังจอคอมเนี่ยมันไกลออกไป อย่างเงี้ยมันจะจัดการจัดวางอะไรได้ง่ายแต่อย่างห้องผมเนี่ยที่ผมทดสอบเนี่ยด้วยความที่ของวางเต็มไปหมดเลย เวลาเอาจอมาขึ้นเนี่ยมันก็จะดูรกๆนิดนึงเพราะว่ามันก็จะเข้ากับฉากเราด้วยครับผมนอกจากที่แบบเราจะเห็นหน้าจอคอมแล้วแบบเห็นฉากที่เราตั้งเรียงอะไรไว้แล้วเนี่ยยังมีไอจอตัวที่เราดึงออกมาเนี่ยมันยังแบบเป็นลักษณะของ MR เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจะรกๆนิดนึงก็เลยการจัดวางพื้นที่ถ้าจะใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญครับอาจจะต้องแบบว่าเลือกพื้นที่ในการทำงานให้ดีนิดหนึ่งแล้วก็สุดท้ายครับเป็นอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามาแบบต้องซื้อเองนะครับก็คือเจ้า PICO Motion Tracker นะครับอย่างที่รอบแล้วผมก็แกะกล่องแล้วก็ให้ดูกันไปแล้วนะครับว่ามันเอามาสวมที่ขาเนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำให้การเล่นแว่น VR เนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งคือปกติเราก็ใช้แต่แขนใช่ไหมฮะตอนนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยเราเริ่มใช้ขาได้แล้วคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยที่เขาจะต้องผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเกมเริ่มมีอะไรที่มัน support กับการใช้งานกับขามากขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ยวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือเราจะต้องไปโหลดตัวแอปพลิเคชัน Motion Tracker มาที่ตัวแว่นก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็พอกดเปิดตัวนี้ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยตัว tracker ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเล่นเกมที่ใช้ขาเนี่ยก็ทำได้แล้วครับผมทีนี้มาคุยกันที่ว่าเกมใช้ขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะผมมาลองโหลดเกมเตะบอลนะครับแล้วก็ตัวฮอกกี้ที่แบบปกติเราจะใช้มือตีที่เป็นแอร์ฮอกกี้อะครับแต่ว่าตัวนี้พอเรามีตัว motion tracker เนี่ยเราใช้ขาเล่นได้คือตัวฮอกกี้เนี่ยก็เล่นเล่นไม่ยากครับเพราะว่าเราแค่เอาขาแบบขยับซ้ายขวาไปเพื่อแบบกันไม่ให้มันลูกมันเข้าประตูแล้วก็เตะกลับไปอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็ต้องมีพื้นที่ระดับหนึ่งเหมือนกันคือตอนผม test ผมก็เตะเตะขอบไปอยู่เหมือนกันครับคือคือถ้าเตะแรงนึงก็น่าจะเจ็บฮะแต่ว่าด้วยความที่แบบเราเตะสะกิดโดนเบาๆก็เลยอ่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ส่วนเกมฟุตบอลเนี่ยก็มันจะต้องใช้ตัวตัวตัวจอยสติ๊กตัวนี้คู่ด้วยก็คือว่าขาเนี่ยสำหรับยิงเท่านั้นส่วนการเดินการก้าวเนี่ยมันใช้ตัวมือเนี่ยบังคับหมดการหมุนอะไรพวกนี้มันจะบังคับด้วยมือทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นแรกๆเนี่ยก็อาจจะแบบมันก็จะมีอาการแบบว่าใช้แขนด้วยใช้ขาด้วยแต่เออขาวิ่งเดินหน้าเนี่ยต้องเอาแขนกดจะหมุนก็ต้องเอาแขนกดขามีหน้าที่เตะอย่างเดียวแรกๆอาจจะงงนิดหนึ่งแต่พอเล่นไปสักพักจับ feeling มันได้เนี่ยก็ตัวเนี้ยถือว่าก็เป็นเกมที่สนุกแล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะพัฒนาเกมที่มันใช้ขาได้สนุกมากกว่านี้ครับผมส่วนเกมที่มีเพิ่มเข้ามาใหม่ในครั้งนี้ที่ผมเห็นชัดๆนะครับก็ มีอีก สอง เกมก็คือเกมแรกก็คือ Angry Bird VR นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเราจะได้ลองยิงนกแบบ ทรี ดี จริงๆนะครับ คือด่านที่เล่นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกมุมยิงได้ มันจะเป็นบางด่านนะครับ มันสามารถที่จะสวิตช์ไปยิงซ้าย สวิตช์ไปยิงขวา แล้วเราก็ต้องแบบดูจริงๆว่า เอ้ย หลักการของมันเนี่ย เราต้องยิงเสาต้นไหน มันถึงจะล้มหมดอะไรเงี้ย บางทียิงตรงๆไม่ได้ ต้องไปยิงจากด้านข้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเกิดความคิดมากขึ้น เกิดการวางแผนมากขึ้นกับการเล่นเกม จากที่แบบเราเล่นหน้าจอแบนๆนะครับ มันแบบก็ยิงไปยิงให้โดนตรงไหนอะไรเงี้ย แต่พอตอนนี้มันเป็น ทรี ดี จริงๆละ เราสามารถที่จะวางแผนการยิงได้ให้มันแบบโดนจุดที่เราได้คะแนนสูงสุดนะครับผม ส่วนเกมก็คือเกม Desktop Clash นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบในวิธีการนำเสนอของการเล่นเกมของเขาเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นการเล่นแบบ MR นะครับ ไม่ใช่ VR ก็คือว่าเล่นโดยที่เราเห็นสภาพแวดล้อมเป็นห้องของเราเนี่ยแหละ แล้วก็มีไอเกมอยู่ตรงนี้ลอยอยู่ตรงหน้าเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเกมลักษณะนี้มันมีทั้งในมือถือทั้งในคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นมาแบบจริงๆเป็นเกมแค่วางแผนแหละวางของแล้วก็ให้มันยิงศัตรูเอง แต่ทีเนี้ยพอมันอยู่ในมิติของ MR เนี่ยแล้วเราสามารถที่จะจับหมุนได้จับบิดมุมยังไงก็ได้ ผมว่าไอ้เกมลักษณะแบบนี้มันกระตุ้นให้เราอะรู้สึกว่าอยากอยู่กับมันมากขึ้น อยากที่จะแบบจับไอ้นี่มาวางเอง จับไอ้นั่นมาวางเอง มากกว่าการแบบเอาเมาส์คลิกหรือแบบเอานิ้วแบบรูปแบบนี้ครับ มันได้ interact แบบเต็มๆ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ยไซส์มันก็ค่อนข้างใหญ่ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราบันเทิงกับการที่แบบเล่นอะไรไซส์ใหญ่ๆมากขึ้นกับการที่มันอยู่หน้าจอเล็กๆ หรือว่าแบบคือในจอคอมมันก็หมุนอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ครับ เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย PICO เนี่ยเขาทำได้ดีครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว PICO Video เนี่ยที่เขาจะรวมพวกคลิปแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือ สามร้อยหกสิบ องศาไว้เต็มไปหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีคอนเทนต์ที่ผมแบบจะแนะนำแบบหนุ่มๆที่แบบว่าเล่น VR คือมันจะไปคอนเทนต์แนวแบบไปเดทอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะเป็นบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งดีแบบดูวิดีโอที่แบบเหมือนมีผู้หญิงเนี่ยมาคุยกับเราไปเรื่อยๆในหลากหลายสถานการณ์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบเออดูไปก็เออขำไปดีมันมีคนที่แบบพัฒนาคอนเทนต์แบบนี้มาด้วยให้เราดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังไปเดทกับคนนี้อยู่แล้วแบบก็ดูเป็น story ไปอะไรพวกนี้ครับอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้เขาจะมีตัวแอป YouTube เป็น YouTube VR มาให้เลยนะครับ ก็กดแล้วก็ไปล็อกอินโดยใช้ Account เราได้นะครับผมในนั้นอะไรเงี้ย คือ YouTube เองก็มีคอนเทนต์ VR ค่อนข้างเยอะครับ แบบที่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย ก็ลองไปดูได้ ซึ่งคุณภาพก็โอเค บางคนเขาก็ถ่ายด้วยแบบความละเอียดสูงอะไรเงี้ย เวลาดูมันก็จะไม่ค่อยปวดตาเท่าไหร่นะฮะ หรือจริงๆตัวแว่น VR เนี่ยมันก็จะมีข้อดีครับ ก็คือว่าเวลาเรา ใช้งานเบราว์เซอร์เนี่ยเวลาเราดูหนังทีวีบ้านเราใช่ไหมหกสิบนิ้วแปดสิบนิ้วก็แบบแพงอะ่ะแต่ว่าพอมันอยู่ในเนี้ยมันประมาณโอ้มันมากกว่าร้อยนิ้วอะครับมันอารมณ์คล้ายๆแบบน้องๆโรงหนังแหละเวลาเราเปิดอ่ะเราจะเปิดสมมุติเราสมัครแอปสตรีมมิ่งอะไรไว้อย่างเงี้ยไม่ว่าจะแบบ Netflix เอช บี โอ หรือจะเป็นพวกแอปจีนต่างๆ พวก วี ที วี อะไรเงี้ยก็ดูผ่านเบราว์เซอร์ครับล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์ปกติ แล้วก็เอาใช้ตัวเนี่ยกดกดกดเลือกเอาใช่ไหมฮะแล้วก็นั่งไปพิงไปนั่งดู มันก็จะจำลองเหมือนแบบเราอยู่ในโรงหนังนะครับ ถือว่าดีครับบันเทิงดี ใครที่ชอบแบบว่านั่งดูเงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเสียงไม่ต้องดังไม่ต้องแบบไม่ต้องการแบบเสียงที่มันแบบมิติ surround มาก แต่ว่าโอเคให้มันได้ยินอยู่ใกล้ๆหูแล้วก็นั่งพิงไปดูจอใหญ่ๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมตรงนี้อ่ะสุดท้ายครับเรื่องระยะเวลาการใช้งานนะครับ คือแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมลองเล่นแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะสองรอบ เล่นแบบไม่หยุดเลยเล่นจนแบบว่าให้มันเตือนเนี่ยโดยรวมแล้วมันจะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง แต่ผมไม่แน่ใจว่าโอเคคนอื่นอาจจะเล่นแล้วแบบมันเล่นต่อเนื่องแบบไหนอ่ะผมแบบดูวิดีโอมั่งกลับมาเล่นเกมมั่งกลับไปเข้าเบราว์เซอร์คือทดลองเล่นหลาย ๆ อย่าง มันอยู่ได้เกือบๆประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า PICO โฟร์ Ultra นะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ถือว่าเขาพัฒนามาถือว่ามากทีเดียวนะครับ ทั้งการที่ ใส่ระบบ MR เข้ามาโดยเพิ่มตัวกล้องเข้าไปที่ตัว ตัวแว่นเนี่ยทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบสภาพแวดล้อมจริงได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการมองผ่านกล้องนะครับ รวมถึงการมีตัว motion tracker ที่เอามาใส่กับขานะครับ หรือว่าอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เขาพยายามทำให้แว่นตัวนี้มันมีประโยชน์มากขึ้นมากกว่าการใส่เล่นเกมแล้วก็ถอดออก หรือใส่เพื่อดูวิดีโอแล้วก็ถอดออก แต่ว่าพยายามเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าให้มันทำงานควบคู่กับคอมพิวเตอร์ได้ทำงานกับมือถือได้ ส่วนราคาก็ต้องถือว่ามันไม่ได้สูงเกินไปอย่างเปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ PICO Motion Tracker ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ซื้อรวมกันก็นิดหน่อยครับ ประมาณ สองหมื่นสามพัน มีทอนนะฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นแว่น VR MR ตัวหนึ่ง เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ